สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะ มีรถเข้าใหม่อยากแนะนำนะฮะหนึ่งคันนะ รถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยนะฮะนะครับคันนี้นะครับได้เป็นตัวท็อปสุดของตารางแล้วนะฮะใครที่หาอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะต้องรีบเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะนี่ขนาดรถเข้าใหม่นะยังสภาพสวยขนาดนี้นะฮะ เป็นรถปี 2018 นะฮะเป็นตัว 1.8V นะสีดำนะฮะคันนี้นะราคายังไม่ออกด้วยนะลูกค้านะ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 400,000 กลางๆนะอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ คันนี้ใครสนใจนะทักด่วนได้เลยนะ 0992602443 ผมบอกได้เลยนะ มีคนจ้องอยู่นะพี่นะใครด่วนใครพร้อมนะด่วนเลยนะครับไม่พลาดแน่นอนนะคันนี้นะได้ออปชั่นฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มนะตัวท็อปสุดของตัว อัลติสแล้วฮะเป็นปี 2018 นะฮะนี่ก่อนไปรับชมนะเช่นเคยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะคันนี้นะราคายังไม่ออกแต่ต้องรีวิวพี่นะครับ ดูตัวรถนะครับ สภาพนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะ นี่ฮะ มีมาให้อยู่แล้วเนาะนี่โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะไฟเลี้ยวในโคมไฟนะกระจังหน้านะโครเมียมนะฮะแถบโครเมียมคาดยาวตั้งแต่โคมไฟหน้าซ้ายไปอยู่หน้าขวาเลยนะตรงกลางเนี่ยโลโก้โตโยต้าฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะ รถไม่มีช้ำนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะการันตีนะฮะนะครับลงรายละเอียดระบุในสัญญาซื้อขายได้เลยนะฮะนี่ฮะใช้ กันชนหน้านะฮะไม่คูดไม่เบียดนะสภาพรถเนี่ยไม่ต้องแทบไม่ต้องเก็บงานสีนะฮะร่องรอยขีดข่วนเนี่ยน้อยมากนะครับพี่ผมบอกกันเลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ คือยังไม่ออกแต่ต้องรีบรีวิวอ่ะเนี่ยให้ดูอ่ะนะฮะดูฝากระโปรงนะ นี่ฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปชมในห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูโดยรวมเลยนะผมอย่างที่บอกเลยนะเครื่องเข้ามาสุดๆร้อนๆนะถ้ารอให้สปาทำความสะอาดเสร็จไม่ทันแน่นอนพี่ผมบอกเลยผมเคยลองหลายรอบแล้วนะครับ ไม่รอดฮะคนอื่นเอาไปก่อนนะฮะ ก็ต้องตามเขาอะฮะเขาถ่ายอย่างนี้ขายได้นะผมก็ต้องอย่างนี้ครับนะฮะ เนี่ยให้ดูครับโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมคือมันเหลือแค่ความสะอาดนะฮะไม่ต้องเป็นกังวลเลยนี่นะฮะ โคมไฟหน้าแท้เดิมซ้ายขวานะครับคานนุ่งคานหน้านะฮะชัดเจนนะฮะติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะท่อยางต่างๆไม่มีการรั่วซึมแตกไหลของเหลวนะครับนะฮะนี่ฮะ สวยๆใสๆกริบๆอย่างนี้เลยนะฮะน็อตกงน็อตแก้มนะอยู่ครบนะซีนองซีนอ่อนนะฮะนี่ฮะง่ายๆอย่างนี้เลยนะรูพงรูพรมนะฮะติ๊กเกอร์เนี่ยติ๊กเกอร์กันรอยใสนะฮะ นี่รูพรมกลมสวยคมชัดนะฮะนี่ยางกันน้ำฝนนะฮะสภาพพร้อมใช้นะฮะแผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะหมุดต่างๆเนี่ยอยู่สวยนะครับนี่ตัวเครื่องแห้งๆคลีนๆนะครับนี่ โอ้ร้อนมาแบบร้อนชาเลยพี่ผมบอกเลยนี่ฮะ นี่ ไม่มีคราบตรงฝาเครื่องนะเสื้อสูบไม่มีนะครับอันนี้มันน่าจะ หกนะเทหกนะฮะ นี่ฮะสภาพสวยใสนะฮะ ตัวสายไฟทอดต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะครับ ได้แท้เดิมนะครับสวยสภาพใสอย่างนี้ราคาไม่ออกเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณเหมือนก่อนหน้านี้แหละนะอยู่สี่กลางๆนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายๆนะฮะ7ถ้าให้ผมคำนวณนะจะอยู่ประมาณ 7,800 หรือ 8,000 อาทีตัวเลขกลมๆนะฮะไม่เกินนี้นะฮะใครหาอยู่นะตัวท็อปสุดของตารางนะฮะล้อแม็กอลลอยนะฮะ two-tone นะเทาปัดเงานะฮะขอบ 17 นะฮะยางรู้สึกจะเป็นปลายปี23ยางปี 23 นะฮะดิสเบรก4ล้อนะฮะแอร์แบ็ก7ใบนะฮะนี่ฮะโลตัวโก อักษรนะฮะโลโก้อยู่ครบนะครับนะนี่ โอ้โหนะฮะ หูกระจกปรับและพับไฟฟ้านะฮะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้ครบๆแล้วนะเหลี่ยมสีสันด้านข้างนะฮะนี่ฮะ ชายประตูนะฮะไม่คูดไม่เบียดเนาะ นะครับอ่ะ ไปกันต่ออย่างเร็วนะฮะ ช่างเขาจะไป ล้างสปาทำความสะอาด QC ต้องรีบนะฮะ นะครับผมก็ต้องรีบนะ นี่ฮะ อ๋อนี่กาวนะออกนะกาวนะฮะ ติดมือนะ พนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังให้นะชายประตูนะฮะนี่ฮะ ไม่เปื่อยนะซีนองซีนอ่อนอยู่ครบนะฮะเบาะหนัง นะครับคุมโทนเบาะหนังนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีแรมบาร์ทั้งสองฝั่งนะฮะนี่ฮะเบาะฟูๆตึงๆนะสภาพสวยใสนะครับ รีบด่วนเลยนะฮะของอย่างนี้นะผมบอกเลยนะคนรอจ้องอยู่เพียบเลยลูกค้าเก่าผมเนี่ยผมก็ต้องส่งให้ดูนะฮะ ใครเห็นคลิปก่อนแล้วรีบโทรก่อนนะครับนะพลาดไม่ได้นะฮะนี่ลำโพงทวิตเตอร์นะครับมีมาให้ครบๆจบๆนะคันนี้นะครับดูหลังคานะฮะ สีไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางนะฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางมงยางไม้นะฮะ อ่ะไปกันต่อนะครับ แผงประตูหลังครับนะฮะ นี่ฮะล็อกลงล็อกเด็กตัวยาง อยู่ครบนะฮะสภาพสวยใสกริบนะเหลือความสะอาดนะฮะสปาทำความสะอาดให้นะฮะ นี่ตัวเบาะนี่ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะ เบาะหลังเนี่ยหลุดนะฮะนี่นิดเดียวนะฮะหลุดนิดเดียวนะ หลุดตัวล็อกนะครับ ฉะนั้นเองนะ สภาพรถมือสองตามใช้นะแต่ตัวโครงสร้างเนี่ยเห็นไหมฮะลูกค้ามันไม่สภาพสวยใสอะนะฮะดิสเบรก4ล้อนะฮะ นี่เป็นสีดำแต่ว่าออกเป็นแบบ ดำฟ้าฟ้าคำคามแอบมีเกล็ดเมทัลลิกสีคามนะฮะลูกค้านะนี่ฮะด้านท้ายนะ LED Light Guiding นะครับนี่มีทับทิมซ้อนแสงให้ทั้งสองฝั่งนะมีกล้องถอยหลังนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะอยู่ตรงป้ายทะเบียนนะ ดูชายกันชนดินะฮะ ไม่คูดไม่เบียดนะครับ คือผมต้องรีบรีวิวพี่นะฮะเดี๋ยวเขาจะเอาไปแล้วช่างก็จับไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ฮะ ไล่ฝ้าลงไล่ฝ้าหลังนะไฟเบรกดวงที่3นะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดู อ่ะไปกันต่อครับอย่างรวดเร็วเลยนะฮะนี่กันลงกันรอยนะฮะ โอ้คราบน้ำที่ไม่ออกป้ายทะเบียนมีกรอบป้ายมีกองแอร์นะที่ก็เตรียมเปลี่ยนนะฮะนี่ฮะตัวพงตัวพรมนะครับ โอ้โหดูดินะครับ ใส่ไหม น็อต ไม่ขยับนะฮะ รถสวยเข้าใหม่ขนาดนี้นะพี่สวยรีบเลยนะฮะโอ้โหยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะฮะยางอะไหล่นะฮะนี่เส้นรอบยางยังอยู่นะไม่เคยเปลี่ยนนะฮะยางอะไหล่นะฮะ ได้เป็นล้อกระทะนะครับซีลทางมะพร้าวนะฮะคนละสีกับตัวโครงสร้างตัวถังนะครับอยู่ครบนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบร่องรอยนะเหลือความสะอาดนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะฮะไปกันต่อนะฮะทางด้าน ล้อหลังนะครับนี่นะฮะ ไม่ขูดไม่เบียดนะ คือไม่มีสนิมนะฮะไม่มีร่องรอยการปะผุนะเหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองบอกได้เลยนะฮะใครสนใจรีบหาเลยนะฮะรีบโทรหาผมได้เลย 0992602443 นะ นี่ฮะโอ้โหนะฮะ ไปกันต่ออย่างรวดเร็วนะครับ นี่ฮะ smart keyless นะฮะแผงประตูคนขับนะฮะใช้งานเยอะสุดแล้วนะครับ นี่ตัวหนังสือตัวอักษรไม่เลือนไม่จางนะฮะใช้ประตูนะครับ โอ้โหนะลำโพงทวิตเตอร์นะฮะ รถไม่ได้สปาทำความสะอาดนะนี่ฝุ่นนะฮะ นี่ นะฮะนี่ฮะเห็นไหมเบาะนะไฟฟ้าคู่หน้าเติมลมยางไนโตรเจนนะหมดเดือน3ปี68นะฮะสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบนะครับ โอ้โหนะฮะรีวิวไปยังบอกว่าต้องแข่งกันหน่อยนะผมบอกเลยนะ smart keyless push start นะฮะพวงมาลัย3ก้าน multifunction มี cruise control ให้นะฮะอยู่ตรงนี้นะมี paddle shift นะฮะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ อ่ะ จอ touch screen นะฮะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ ฝ้าหลังคงหลังคานะฮะนี่ฮะสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้โห มีเก็บเบาะหลังนะฮะเท่าที่เห็นเนาะนะครับมีเก็บเบาะหลังเก็บงานเบาะหลังนะเดี๋ยวสตาร์ทดูเลขไมล์แล้วก็ดู option นะฮะ โอ้โหนะฮะเป็น push start นะฮะนะ อ่ะ ราคายังไม่ออกนะลูกค้าผมบอกตรงๆนะรถเพิ่งเข้านะฮะเลขไมล์นะฮะ170,000 โลนะฮะรถปี 2018 นะฮะรถ 6 ปีนะ ก็กำลังดีนะฮะผ่านการตรวจเช็คระยะใหญ่ตอนหมื่นตอน150,000มาเสร็จหมาดๆนะฮะ นี่นะครับ จอ touch screen แท้เดิมนะ โอ้โหนะฮะมี navi นะฮะ มีไม้ครบๆนะครับ navi การตั้งค่าแผนที่การจราจรโอ้อ่ะนะครับแอร์ auto นะฮะนี่นะฮะ แอร์ auto นะครับ ไล่ฟ้าหน้าไล่ฟ้าหลังนะ ตัว12 โวลต์นะฮะตัวอันนี้ นาโน นะครับ นี่ฮะเกียร์นะมีโหมด manual ให้ด้วยนะครับนี่มีโหมดสปอร์ตฮะ ตรงนี้ได้หรือจะ ใช้ตรง paddle shift ก็ได้นะฮะนี่ฮะใช้งานสะดวกสบายนะ paddle shift นะขับสนุกแน่นอนนะฮะ คันนี้นะโอ้โห สภาพสวยใสนะฮะนี่ฮะ ที่วางแก้วน้ำ นี่มีตัวรีโมทนะฮะตัวชุดเครื่องเสียงให้นะครับ โอ้โห มีแผ่นรองนะ แต่โอ้โหเดี๋ยวความสะอาดพี่ผมบอกเลยคันนี้นะครับรีบด่วนเลยนะใครสนใจนะฮะ ราคายังไม่ออกนะครับราคาอยู่น่าจะอยู่ประมาณ4กลางๆนะครับใครสนใจก็โทรหาผมก่อนได้นะ 0992602443 นะฮะผมเซลดิ่งนะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับนะฮะอย่าช้านะช้าเนี่ยไม่รอแน่นอนนะครับนี้นะครับ ลูกค้าผมเองเดี๋ยวผมก็ต้องส่งให้ดูนะฮะใคร ต้องแข่งกันนิดนึงนะฮะเจ้าตลาดก็มีนะฮะที่ผมนะมีคนขายอันติสเป็นหลักนะครับนะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ คันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ 1.8V ปี 2018 นะท็อปสุดของตารางนะฮะนะครับใครสนใจก็ 0992602443 นะราคายังไม่ออกนะแต่คาดว่านะอยู่ 4 กลางๆนะผ่อน rate สูงสุดน่าจะอยู่ประมาณ 8,000 นะฮะเลขกลมๆนะประมาณนี้นะฮะใครสนใจทักมาด่วนได้เลยนะฮะนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะครับเผื่อผมอัปเดตคลิปใหม่นะมันจะได้เด้งไปที่หน้าจอโทรศัพท์ลูกค้านะมีคันไหนถูกตาจ้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ